สวัสดีนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใหม่อะไรแล้วนะคะ ว่างหามาได้สักเหรียญสองเหรียญก็หาไม่เจอนะคะ เป็นเหรียญราคา 2 บาทนะคะ ไม่ว่าเหรียญอะไรนะคะ ก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจทั้งนั้นนะคะ ถ้าท่านพยายามหาเก็บไว้นะคะ เหรียญ 2 บาทสีทอง อาจจะไม่ค่อยใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังให้เห็นว่าเป็นสีทองนะคะ เดี๋ยว พ.ศ. จะพลิกให้ทุกท่านได้ดูนะคะ เหรียญสีทองส่วนมากจะผสมระหว่างทองเหลืองกับทองแดงนะคะ เมื่อผสมแล้วก็กลายเป็นเหรียญทองเหลืองนะคะ เพราะว่ามีทองเหลืองมากกว่านะว่านะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ใช้ทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ด้านหน้าก็ส่วนใหญ่ก็มีพระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9 นะคะ มีพระเศียรของพ่อหลวง ร.9 อยู่นะคะ เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ทำคลิปไม่ค่อยทำในที่สว่างสักเท่าไหร่ เพราะแสงแดดมันร้อนนะคะ ก็แอบมาทำที่ในห้องนะคะ แสงก็ไม่จ้าสักเท่าไหร่นะคะ ท่านมีแล้วไหมคะ เหรียญ 2 บาทสีทอง พ.ศ. นี้นะคะ เดี๋ยวยังไม่บอกว่า พ.ศ. อะไรนะคะ เดี๋ยวพลิกดูก่อน เผื่อบอกแล้วบอกผิดๆ ถูกๆ ไปนะคะ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่จับจ่ายใช้สอยในท้องตลาด เรามาพลิกดูนะคะ พลิกยากแล้วนะคะ ก็จะเห็น เดี๋ยวนะคะ เวียนหัวแล้ว ก็จะเห็นว่า พ.ศ. 2554 นะคะ 2554 ดูไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าเหรียญ พ.ศ. 2554 ก็ติดอยู่ในอันดับเหรียญที่เขาจัดไว้ใน 10 อันดับนะคะ แม้ว่าจะอยู่ที่อันดับหลังๆ คืออันดับที่ 7 นะคะ ของเหรียญ เหรียญนี้ก็มีจำนวนการผลิตที่ชัดเจนที่ไปค้นคว้ามาก็ 180 ล้านเหรียญนะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะคะ 180 ล้านเหรียญก็ถือว่ามากนะคะ ถ้าถามว่าราคามากกว่าหน้าเหรียญไหม ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ใช้ ที่ยังไม่เอี่ยมอยู่ ก็มีราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึง 50 บาทนะคะ ราคายังติดอยู่ต่ำกว่า 50 บาทนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ เป็นความสุขทางใจ เราได้เก็บ เราได้ค้นหานี่สุขใจที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเราจะหาเหรียญ พ.ศ.
54 เหรียญ 2 บาทก็หากันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังกันอยู่ว่างอีพบสักเหรียญสองเหรียญไม่ใช่หายนะคะ ยกเว้นว่าเราเก็บมานานแล้ว ไอ้นั่นคือหายนะคะ ไปหามาจากกระปุกมันหาย แต่ถ้าไปหาจากท้องตลาด ก็ถือว่ายากอยู่นะคะ น้ำหนักของเหรียญก็ประมาณ 4 กรัมนะคะ การผลิต 180 ล้าน แต่ว่าจัดอยู่ในอันดับ 7 ของเหรียญราคา 2 บาทที่เขาจัดอันดับไว้นะคะ ติดอยู่ในอันดับ 7 180 ล้านเหรียญนะคะที่ผลิต ท่านมีแล้วไหมคะ ถ้ามีแล้วก็อย่าขายก็ได้ เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน หรือไว้ให้ตัวเองได้ดูไปนะคะ ได้รับชมไป อันนี้ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาแล้วนะคะ ด้านหน้าก็เป็นรูปของพ่อหลวงพระเศียรใหญ่นะคะ ค่ะ เก็บไว้แล้วก็ไม่ต้องถามเรื่องราคาขาย บางคนบอกว่าไซไม่ซื้อ ก็ยังไม่ถึงเวลาซื้อนะคะ บางร้านที่เขาดังๆ ก็มีเบี้ยเป็นหลายๆแสนก็ยังไม่ซื้อ และถึงช่วงนี้ยังเบี้ยอยู่ 20 บาท อีไปซื้อปรือนะคะ ก็ให้ท่านเข้ามาช่วยรับชมกันนะคะ พูดกันตรงๆนะคะว่ายังไม่มีเบี้ยรับซื้อ เราก็อย่ามาเน้นการซื้อ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของช่องเหรียญของรักของหวงก็บอกทุกๆท่านไว้แล้วนะคะว่าเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ท่านมีความรู้ท่านก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ ช่องนี้มีความรู้ก็ได้บรรยายอธิบายให้ท่านได้รับทราบไปคลิปละอิดละอุยนะคะ จนกว่าถ้าท่านแล 10 คลิปก็ได้ความรู้ 10 คลิป คลิปละอิดก็ยังดีที่ไม่ได้เข้ามารับชมนะคะ เราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวจะนำเหรียญที่จัดอันดับ 10 อันดับและอยู่อันดับ 1 มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ว่าเป็นเหรียญอะไรให้ท่านติดตามนะคะ จะนำเหรียญอันดับ 1 มาให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ